ราดลงไปในตัวข้าวเลยนะครับ นี่ก็เป็นคำที่ว่าเม็ดข้าวเต้นระบำนะครับ นั่นก็คือกระทะร้อนแล้วก็ข้าวมันร่วนนะครับ นั่นก็คือข้าวผัดสีทองนะครับ ไข่มันจะเป็นเบอร์เล็กนะครับ เดี๋ยวใช้สามลูก เราก็ตีให้เข้ากันก่อนปึ๊บ แล้วก็ราดลงไปในตัวข้าวเลยนะครับ นี่มันก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ แล้วก็คนๆ ให้เข้ากันนะครับ ปรุงครับ ซอสแม็กกี้นะครับ วันนี้จะใช้ซอสแม็กกี้ สองจานก็ประมาณ 2 ช้อนนะครับ 2 ช้อนเป็นช้อนกินข้าวแบบเป็นช้อนส้อมนะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน รสดีปลายช้อนชาครับ ชูรสปลายช้อนชาครับ น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนชา เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่เนยไปนิดนึงนะครับ คนให้เนยละลาย และก็ตามด้วยกระเทียมครับ และไข่ขาวที่เราผสมลงไปกันเลยนะครับ เพื่อนๆ เคยได้ยินไหมครับว่าเม็ดข้าวเต้นระบำนะครับ นี่ก็เป็นคำที่ว่าเม็ดข้าวเต้นระบำนะครับ นั่นก็คือกระทะร้อนแล้วก็ข้าวมันร่วนนะครับ เราก็ใส่คะน้า คนๆ ผัดๆ ให้เข้ากันนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวผัดสีทองนะครับ